วันนี้ใน How Do You Do It พวกเขาสร้างใบพัดยักษ์ที่ขับเคลื่อนเรือลำใหญ่ที่สุดในโลกผ่านมหาสมุทรไปได้อย่างไร พวกเขาสร้างสุดยอดแม่เหล็กที่มีพลังการดึงมากกว่าโลกได้อย่างไร และพวกเขาทำรถยนต์ของคุณโทรเรียกรถพยาบาลให้คุณหากคุณหมดสติหลังอุบัติเหตุได้อย่างไร เราแสดงให้คุณชมใน How Do You Do It การส่งสินค้าทางทะเลมีความสำคัญต่อทุกด้านในชีวิตของพวกเรา มันนำทุกสิ่งมาสู่คุณตั้งแต่โซฟาที่คุณกำลังนั่งอยู่ถึงทีวีที่คุณกำลังดูอยู่ในขณะที่กำลังดูมันอยู่นั้นตู้ขนสินค้าทางเรือมากกว่า 1,000 ล้านตันกำลังถูกขนลงและขึ้นจากเรือที่เดินทางไปทุกมุมโลก สินค้าปริมาณมหาศาลเหล่านี้จะไม่มีวันข้ามทะเลได้สำเร็จหากปราศจากใบพัดที่ขับเคลื่อนการขนสินค้าของโลก ใบพัดขนาดใหญ่ที่สูงสุดสามารถสูงได้เท่ากับตึก3ชั้นทำให้พวกเขาต้องใช้ความสามารถในการประดิษฐ์อันเหลือเชื่อและพวกเขาทำได้อย่างไร การขับเคลื่อนเรือบรรทุกสินค้าระหว่าง 157,000 ตัน ยาว 397 เมตรอย่างเรือเอสเตอร์เมอร์สต้องใช้ความพยายามมหาศาล ที่จริงมันใช้เครื่องยนต์ลูกสูบขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เครื่องยนต์ Wärtsilä RT Flex 964 โรงผลิตพลังงาน 109,000 แรงม้าหนัก 2,300 ตันแต่เครื่องยนต์นี้คงใช้ประโยชน์ได้ไม่มากนักหากไม่มีใบพัดสูง 9 เมตรครึ่งอยู่ใต้คลื่นทะเล เมื่อมันถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกแนวคิดของเรือเหล็กหนักอึ้งที่ขับเคลื่อนโดยใบพัดแบบกังหันใต้น้ำเคยเป็นแค่ความคิดเพี้ยนๆพวกเขาบอกว่ามันไม่มีทางใช้การได้แต่เรือ SS Great Britain ล้ำมือมาได้พิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิดแน่นอนไม่น่าแปลกใจที่ผู้ผลิตใบพัดเก่าแก่ที่สุดจะพบได้ในประเทศที่สร้างอาณาจักรยิ่งใหญ่ของการขนส่งสินค้าทางทะเล บริษัท Wärtsilä ในประเทศเนเธอร์แลนด์ทำธุรกิจมาตั้งแต่ปี 1903 ย้อนกลับไปในช่วงของการต่อเรือ SS Great Britain ช่างผู้ชำนาญการต้องใช้เวลาถึง 10 วันในการสร้างแม่พิมพ์ของส่วนของใบพัดด้วยมือตอนนี้ต้องขอบคุณแขนกลควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์มันเกิดขึ้นในไม่กี่ชั่วโมงด้วยโปรแกรมรูปทรงของใบพัดที่ตั้งเอาไว้แขนกลใช้เครื่องมือขูดหัวเพชรในการแกะแม่พิมพ์ด้านบนของใบพัด ด้วยความแม่นยำถึง 1 มิลลิเมตรจากบล็อกโพลีสไตรีนขนาดมหึมา เมื่อแบบได้ที่บล็อกโพลีสไตรีนจะถูกกดเข้ากับส่วนผสมของทรายและซีเมนต์เพื่อสร้างแม่พิมพ์ด้านล่างของใบพัด ส่วนผสมจะได้ความแข็งแกร่งของคอนกรีตและจะสามารถทนต่ออุณหภูมิที่สูงถึง 3,000 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องการในการหล่อใบพัด แม่พิมพ์ที่ถูกสร้างเป็นสองส่วนตอนนี้ถูกนำมาประกบเข้าด้วยกัน ชิ้นหนึ่งอยู่บนอีกชิ้นหนึ่ง พร้อมถูกเติมด้วยโลหะหลอมเหลว ปัญหาก็คือคุณไม่สามารถหล่อใบพัดขึ้นจากโลหะเก่าอะไรก็ได้ เรือต้องการส่วนประกอบที่แข็งแกร่งพอรับแรงกดดันนับพันตันได้ และต้องเป็นโลหะเหล็กที่จะไม่ถูกกัดกร่อนในน้ำเค็ม วิธีแก้ปัญหาคือเศษโลหะ วาซิล่าได้พัฒนาโลหะผสมที่สร้างขึ้นจากการรีไซเคิลเศษโลหะที่มีชื่อว่าคูเนียล มันมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับเหล็กแต่ไม่ถึงกับเหล็กมันทนทานต่อการกัดกร่อนอย่างรุนแรง คูเนียลสามารถอยู่ในน้ำเค็มได้หลายทศวรรษโดยไม่เสื่อมสภาพ เพื่อสร้างสิ่งนี้ทุกๆปีพวกเขาต้องใช้ลวดทองแดงยาว 2,000 กิโลเมตร จากนั้นพวกเขาทุบกระปุกลูกหมูข้างหลังโซฟาเพื่อเหรียญเก่าไม่มีค่านับพันๆเหรียญและพวกเขายังรวบรวมเศษอลูมิเนียมกับนิกเกิลอีกหลายตัน และพวกเขาจะนำเศษโลหะเหล่านี้มาหลอม 92 ตันในคราวเดียวกันที่อุณหภูมิร้อนระอุ 1,200 องศาเซลเซียสเพื่อเปลี่ยนพวกมันเป็นโลหะผสมหลอมเหลว แต่การหลอมละลายโลหะเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องยากคือการผสมพวกมันเข้าด้วยกันในสัดส่วนที่เหมาะสม สำหรับความแข็งแกร่งสูงสุดโลหะผสมขั้นสุดท้ายต้องมีทองแดง 80% นิกเกิล 5% และอลูมิเนียม 5% พร้อมกับส่วนประกอบที่เหลืออีก 10% เพื่อแน่ใจได้ว่าพวกเขาได้ส่วนผสมที่ถูกต้องวซิล่าจึงต้องทำการสุ่มตรวจ แท่งโลหะผสมเล็กๆนี้มีแรงต้านแรงดึงประมาณ 650 นิวตันต่อ 1 ตารางมิลลิเมตร ซึ่งหมายความว่ามันสามารถรับแรงกดดันได้ประมาณ 66,000 เมตรของน้ำซึ่งเหมาะสำหรับการทำใบพัด
ตอนนี้มันควรหักได้แล้ว
เมื่อห้องแลบยกนิ้วโป้งให้มันค็อกเทลโลหะหลอมเหลวจะถูกเทลงสู่แม่พิมพ์ แต่ฟองอากาศหรือปุ่มปมในส่วนผสมจะทำให้โครงสร้างอ่อนแอ วิธีแก้ปัญหาก็คือนำซุปโลหะหลอมเหลวนี้ไปเทลงอย่างระมัดระวัง จากกระบวยยักษ์ที่จุส่วนผสมได้มากถึง 40 ตัน ถ้าโลหะผสมเย็นลงและแข็งตัวในกระบวยพวกเขาจะต้องเริ่มต้นทั้งหมดใหม่อีกครั้ง เพื่อหยุดไม่ให้มันกระเด็นใส่เท้าพวกเขาพวกเขาต้องเคลื่อนที่อย่างเร็วและรอบคอบ เมื่อเต็มแม่พิมพ์แล้วก็ถึงเวลาปิดฝาและรอ อาจต้องใช้เวลาตั้งแต่ 2 วันถึง 1 สัปดาห์เพื่อรอให้โลหะหล่อเย็นลง ในที่สุดใบพัดก็ถูกถอดออกจากแม่พิมพ์ ใบพัดที่มีประสิทธิภาพคือใบพัดที่เรียบและเพรียวลม ปัญหาคือสภาพของชั้นพื้นผิวเมื่อถอดออกจากแม่พิมพ์ยังไม่เรียบมากพอ มันมีสิ่งที่เรียกว่าผิวโลหะหล่อ ผิวโลหะหล่อจะทำให้ประสิทธิภาพของใบพัดลดลง และด้วยราคาของใบพัดที่สูงถึง 1.5 ล้านยูโรด้อยประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ พวกเขาจึงใช้เครื่องมือวัดขนาดด้วยเลเซอร์เพื่อกำหนดว่าจะต้องขัดชั้นพื้นผิวออกมากแค่ไหน และเครื่องขัดติดหัวทังสเตนคาร์ไบด์เพื่อขัดมันให้หมดไป สารประกอบบนหัวขัดมีความแข็งแกร่งกว่าเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดถึง4 เท่าดังนั้นการขัดโลหะผสมทองแดงจึงง่ายเหมือนการขูดเนยแข็ง แต่ขั้นตอนการขัดนี้ยังหลงเหลือส่วนที่ไม่สมบูรณ์ ที่ทำให้เรือช้าลงได้หรือเป็นต้นเหตุของการสั่นที่ทำให้เกิดการสึกหรอและรอยแตกบนเครื่องยนต์ใบพัดจะต้องราบเรียบที่สุดเพื่อการเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้อย่างง่ายดาย เพื่อได้ชิ้นงานที่เงางามคนงานผู้ชำนาญงานต้องขัดใบพัดเพื่อให้มันเหลือความขรุขระบนพื้นผิวเพียง 1.6 ไมโครมิลลิเมตร ผลลัพธ์สุดท้ายคือความเรียบเหมือนกระจก นี่คือจุดที่ศิลปะพบกับอุตสาหกรรม ใบพัดสำเร็จที่งดงามจับใจนี้จะถูกตั้งเรียงบนพื้นโรงงาน น่าเศร้าวัตถุที่งดงามเหล่านี้ถูกกำหนดให้ทำงานหนักไปตลอดชีวิตซ่อนเร้นจากการมองเห็นอยู่ใต้คลื่นของมหาสมุทร แต่มัน ต้องใช้มากกว่าความดูดีเพื่อขับเคลื่อนเรือ เรือเข้ามาในรูปทรงและขนาดที่แตกต่างกันการคำนวณรูปทรงและขนาดของใบพัดให้มีประสิทธิภาพที่สุดต้องใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างมากและแบบสามมิติอันชาญฉลาด เลือกใบพัดซึ่งเรียบเกินไปมันจะสับน้ำผ่านโดยไม่สร้างแรงส่ง แต่ถ้าเลือกชิ้นที่มีความลาดมากเกินไปน้ำก็จะลื่นไหลออกไปเหมือนใช้มีดสับน้ำ ไม่ว่าพวกมันจะอยู่บนเครื่องบินหรือกังหันลมใบพัดจะต้องมีความสมดุลระหว่างการเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและเก็บพลังงานได้มากพอให้แรงขับเคลื่อน และใบพัดเรือก็ไม่แตกต่างกัน ก่อนชิ้นงานสำเร็จจะถูกติดตั้งเข้ากับเรือหลายล้านยูโรวาซิล่าต้องมั่นใจได้ว่าพวกมันสามารถทำงานได้จริง เพลายาว 10 เมตรจะถูกเชื่อมต่อกับเครื่องยนต์เรือ อีกปลายด้านหนึ่ง จะเป็นดุมของใบพัดและใบพาย ใบพัดชิ้นนี้เป็นใบพัดควบคุมการปรับมุมอิสระทั้ง 4 ใบพายสำหรับเรือเดินสมุทรอาร์ตเฟล เพลาหมุนด้วยความเร็วคงที่ และเมื่อเรือต้องการแรงขับมากขึ้นพวกเขาก็เพียงเปลี่ยนมุมเอียงของใบพัด ที่นี่ณอู่ต่อเรือรอตเตอร์ดัม ทีมคนงาน 5 คนสามารถติดตั้งใบพัดสูง 3 เมตร หนัก 13 ตัน ในเวลาเพียง 12 ชั่วโมง ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์วอซิล่า 6L26 3 เครื่อง แต่ละเครื่องให้กำลัง 2,735 แรงม้า มันจะขับเคลื่อนเรืออาร์ตเฟลข้ามทะเลที่ความเร็ว 13 นอต สร้างสิ่งเล็กๆ แต่สำคัญต่อการส่งสินค้าทางทะเลของโลก และมันไม่ยากในการหมุนไปให้ถูกทาง แม่เหล็ก คุณไม่สามารถหนีจากพวกมันได้ โดยเฉพาะถ้าคุณสร้างขึ้นจากเหล็ก จาก headphone ของคุณไปจนถึง PC ของคุณ ถึงการเบิกเงินสดจากตู้ ATM แม่เหล็กเป็นความลับทางวิทยาศาสตร์เบื้องหลังอุปกรณ์เกือบทุกชนิด คุณไม่สามารถทำโดยไม่มีมันไม่ได้ และพวกเขาทำได้อย่างไร อำนาจดึงดูดมีความพิเศษมากเสมอ อย่างที่เราเห็นได้ในแท่งโลหะแท่งนี้ ในระดับที่เล็กจิ๋วมันถูกแบ่งเป็นชิ้นขนาดเล็ก เรียกว่าโดเมน เหมือนแท่งแม่เหล็กนี้ทุกโดเมนมีขั้วเหนือและใต้ และเหมือนแท่งแม่เหล็กเหล่านี้ ถ้าพวกมันอยู่ตามลำพังโดเมนจะอยู่รวมกันอย่างไม่เป็นระเบียบ แต่เมื่อสนามแม่เหล็กครอบคลุมพวกมัน จะดึงพวกมันเข้าเป็นแถว โดยทั้งหมดจะชี้ไปทางทิศเหนือ และก้อนโลหะที่โดเมนทั้งหมดของมันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือแม่เหล็ก สนามพลังจากแม่เหล็กอันทรงพลังสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆ และทั้งหมดจะเริ่มติดกัน เมื่อคุณปิดสนามแม่เหล็กทั้งหมดจะกลับไปเป็นก้อนโลหะธรรมดา ถ้าคุณมีสนามแม่เหล็กที่มีพลังมากพอ คุณสามารถนำไปใช้กับสิ่งของได้เกือบทุกประเภท และไม่ใช่กับสิ่งที่เป็นโลหะอย่างรถไฟเท่านั้น ที่นี่แม่เหล็กทรงพลังทำให้ผลสตรอเบอรี่ลอยในอากาศได้จริงๆ แน่นอนเพื่อทำให้สตรอเบอรี่หลายผลลอยได้ คุณต้องการแม่เหล็กที่ทรงพลังมากทีเดียว ไม่มีแม่เหล็กที่ไหนทรงพลังเท่ากับแม่เหล็กที่นี่ที่แม็กแลบนอกเมืองทาลาฮาซีฟลอริดา แม่เหล็กทรงพลังที่สุดในโลกอยู่ในอาคารนี้ นักวิทยาศาสตร์ที่นี่ใช้แม่เหล็กทรงพลังที่สุดของพวกเขาทำเกือบทุกอย่าง จากการพัฒนาการขนส่งรูปแบบใหม่ไปจนถึงการปฏิวัติการรักษาทางการแพทย์แผนใหม่ ฟังดูแปลกๆไหม จำไว้ว่าเครื่องสแกน MRI หรือการตรวจด้วยภาพสะท้อนคลื่นแม่เหล็ก ใช้แม่เหล็กติดตามอะตอมไฮโดรเจนในโมเลกุลน้ำภายในร่างกายของมนุษย์ พวกเขายังใช้แม่เหล็กในการเพิ่มประสิทธิภาพทางการแพทย์ได้ด้วย ด้วยการใช้สนามแม่เหล็กสร้างแผนที่โปรตีนบนผิวเซลล์ของมนุษย์ พวกเขากำลังออกแบบตัวยาที่มีประสิทธิภาพในการรักษามากขึ้นสำหรับการวิจัยที่สำคัญอย่างนี้ คุณต้องการแม่เหล็กที่ให้ความแม่นยำ พลัง และไม่เป็นอันตรายเมื่อปิดสนามพลัง นายใหญ่ของแม็กแลบมาร์คเบิร์ดหลงไหลในแม่เหล็กหมดหัวใจ
ผมอยู่กับแม่เหล็กได้ทั้งวันครับ <laughs>
มาร์คอธิบายการทำงานของแม่เหล็กของเขาด้วยการใช้ตะปูทั่วๆไปที่มีอยู่ในบ้าน
คุณนำตะปูมาหนึ่งตัวกับลวดหนึ่งเส้นพันมันเอาไว้ ติดแบตเตอรี่ในนี้ และตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดเส้นนี้มันวนไปรอบๆเป็นวงกลมและสร้างสนามแม่เหล็กในส่วนตรงกลาง ตอนนี้คุณสามารถใช้มันดูดลวดหนีบกระดาษขึ้นมา
กุญแจสำคัญสู่แม่เหล็กไฟฟ้าของมาร์กนั้นไม่ใช่ตะปูเป็นตัวกลางของมันแต่เป็นกระแสไฟฟ้าที่วิ่งอยู่รอบๆมันที่ดึงอะตอมของอะไรก็ตามที่อยู่ตรงกลางเข้าเป็นแถว แต่ที่นี่พวกเขาไม่ชอบเสียเวลากับแม่เหล็กชิ้นเล็กๆพวกเขาชอบทำงานกับแม่เหล็กที่ใหญ่ทรงพลังสุดๆและค่อนข้างน่ากลัว ในใจกลางของอาคารคือแม่เหล็กใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างขึ้นมาแม่เหล็กไฮบริด 45 เทสลา ขนาดทำลายสถิติโลกจำแม่เหล็กชิ้นนี้ได้ไหม แม่เหล็กที่นี่สร้างสนามพลังที่ทรงพลังมากกว่าถึง1 ล้านเท่า มันทรงพลังอย่างยิ่ง ที่เพียงแค่การอยู่ในอาคารเดียวกันเจ้าสิ่งนี้ลบเทปจากกล้องของเราไปครึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่หงุดหงิดสุดๆแม่เหล็ก 45 เทสลามีพลังมากกว่าแม่เหล็กที่มาร์คนายใหญ่ของแม็กแลบสาธิตให้เราชมถึง 4,000 เท่าและถ้าหากมันใหญ่กว่า 4,000 เท่ามันจะมีความยาวถึงครึ่งกิโลเมตรและมันจะอ่อนกำลังลงทันทีที่คุณปิดสวิตช์มัน กุญแจสำคัญในการสร้างแม่เหล็กทรงพลังคือทำให้มันมีขนาดกระทัดรัด และวิธีการทำอย่างนั้นคือการใช้แม่เหล็กจำนวนมากขยายสนามแม่เหล็กของแม่เหล็กชิ้นอื่น
นี่คือแกนของแม่เหล็กไฮบริด 45 เทสลา แม่เหล็ก DC ทรงพลังที่สุดในโลกมีทั้งหมด 5 คอย คุณเห็นแค่ 4 คอยตรงนี้ครับ ที่จริงมี 2 คอยซ้อนกันอยู่ตรงนี้ แต่คุณไม่สามารถเห็นได้ และนี่คือฉนวนชิ้นที่ 1 มันจะครอบอยู่บนคอยชิ้นแรก และจากนั้นก็จะใส่ทั้งหมดนี้เข้าไปในคอยชิ้นที่ 2 ครอบฉนวนอีกชั้นสำหรับคอยชิ้นที่ 3 ครอบฉนวนอีกชั้นสำหรับคอยชิ้นที่ 4 ตรงนั้น
ถ้าคุณเพียงปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านหนึ่งคอยเหล่านี้มันจะสร้างแม่เหล็กทรงพลังบนตัวมันเอง แต่เมื่อพวกมันถูกซ้อนอยู่ภายในกันและกันเหมือนตุ๊กตารัสเซียคอยแต่ละชิ้นจะถูกเร่งพลังโดยคอยด้านนอกที่ใหญ่กว่าสร้างกำลังขยายอย่างมหาศาลให้กับสนามแม่เหล็ก มันเป็นแนวคิดที่ชาญฉลาดแต่การสร้างมันต้องใช้สุดยอดความอดทนของมนุษย์ โชคดีสำหรับแม็กแลบจิมผู้นี้อาจเป็นชายผู้มีความอดทนที่สุดในฟลอริดา การเรียงแผ่นโลหะหลายพันชิ้นซ้อนกันสำหรับคอยที่ใช้สร้างสนามแม่เหล็กนั้นจิมต้องใช้เวลาถึง 6 เดือน ถ้าเขาแค่ซ้อนแผ่นทองแดงหนา 0.2 มิลลิเมตรเป็นชั้นๆกระแสไฟฟ้าจะเดินทางตรงขึ้นไปและไม่มีการหมุนวนหมายถึงไม่มีสนามแม่เหล็ก จิมวางฉนวนไฟเบอร์กลาสลงบนทั้งสองด้านของแผ่นทองแดง สร้างวงกลมหนาทึบอย่างเหลือเชื่อขึ้นช้าๆ
นั่นคือสิ่งที่ฉนวนกำลังทำอยู่ มันกำลังวนรอบคอยนี้และมันทำหน้าที่เหมือนบันไดวน เมื่อคุณถอดมันออกและเรียบร้อยแล้วคุณจะได้เห็นแม่เหล็กแรงต้านสูงอีกชั้นหนึ่งด้วย เฮ้ลงมือทำอีกชั้นกันเถอะ <laughs>
แม่เหล็กไฮบริด 45 เทสลา มีพลังแม่เหล็กมากเกินไป แม้ระวังเป็นอย่างดีแล้ว แต่เรายังต้องถ่ายภาพน้องเล็กของมันด้วย
Also mount the Hall sensor up under here.
แม่เหล็กแรงต้านสูง ภายในปลอกโลหะของมัน คอยแผ่นทองแดงเหมือนกับชิ้นที่คุณเห็นจิมทำอยู่นั้น ปล่อยสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังมากกว่าสนามแม่เหล็กของโลกถึง 400,000 เท่า มันเป็นเครื่องมือทรงคุณค่าสำหรับการวิจัย และเมื่อเจ้านายไม่ได้มองอยู่ มันก็เหมาะสำหรับการหาอะไรทำสนุกๆ ดังนั้นเพื่อรายการ How Do You Do It โดยเฉพาะพวกเขาได้มายากลเล็กๆน้อยๆของแม่เหล็กให้เราได้ชม ผู้ช่วยใจดีของเราทิมเมอร์ฟี่ปล่อยท่ออลูมิเนียมหนัก 2 กิโลกรัมลงไปสู่ด้านบนของเครื่องตอน 6 โมง สนามแม่เหล็กหนาแน่นเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าภายในท่อ สร้างสนามแม่เหล็กที่สวนทางกัน เมื่อทั้งสองต่อสู้กันทำให้การตกของท่อช้าลง ในที่สุดเมื่อมันตกถึงพื้น 4 เมตรข้างใต้ ก็เป็นเวลา 6:02 น. 2 นาทีครึ่งผ่านไป ไม่ใช่มายากล แน่นอน อุบัติเหตุทางจราจรบนถนนเป็นสาเหตุทั่วไปของการตายด้วยอาการบาดเจ็บมากที่สุดในโลก ในปี 2007 มีอุบัติเหตุถึงชีวิตจากรถยนต์ชนกันมากกว่า 40,000 ครั้งในสหรัฐ แน่นอนคุณเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้มากทีเดียว ถ้าคุณโทรเรียกความช่วยเหลือทางการแพทย์ได้ทันที แต่หลังจากการชนคุณอาจไม่อยู่ในภาวะที่จะโทรศัพท์อย่างนั้นได้ สิ่งที่คุณต้องการคือรถยนต์อัจฉริยะที่จะทำมันแทนคุณ และพวกเขาทำได้อย่างไร นึกภาพการตกถนนจากการชนกันด้วยความเร็วสูง ถ้ามันเกิดขึ้นบน Fifth Avenue ความช่วยเหลือก็มาถึงในเพียง1 นาที แต่ถ้าหากคุณอยู่ห่างไกลจากความเจริญบนถนนเปลี่ยวในไวโอมิง ถึงแม้คุณจะมีโทรศัพท์มือถือ มันอาจจะเสียหายหรืออยู่ไกลเกินเอื้อมถึง และจะไม่มีรายงานการชนของคุณในเวลาหลายชั่วโมง โชคดีรถเก๋ง4 ประตูของคุณไม่ใช่รถเก๋ง4 ประตูธรรมดาธรรมดา และขั้นตอนการประกอบรถยนต์ที่โรงงานของ General Motors ในดีทรอยต์ เซ็นเซอร์จับการชนถูกติดตั้งไว้ในตัวรถ อุปกรณ์เล็กๆนี้คือมิเตอร์วัดการเร่งความเร็ว วิศวกรอาวุโสแดนแมคการีอธิบายการใช้ประโยชน์ของพวกมัน
เซ็นเซอร์จับการชนเหล่านี้ถูกติดตั้งไว้ที่ด้านหน้ารถยนต์ เช่นเดียวกับด้านต่างๆของรถยนต์ด้วย พวกมันจะจับความเปลี่ยนแปลงความเร็วของรถยนต์และนั่นคือสิ่งที่มันใช้ตรวจจับการชน
พวกมันจะวัดอัตราเร่งความเร็วเมื่อรถยนต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ถ้ารถยนต์ลดความเร็วอย่างกระทันหัน เซ็นเซอร์ตอบสนองในการระบุถึงการชน รถยนต์จะรู้ว่าคุณกำลังประสบปัญหา น่าเศร้า พวกเขายังไม่ได้ออกแบบรถยนต์ที่ปฐมพยาบาลคุณได้ แต่ตอนนี้พวกเขาได้ออกแบบรถยนต์ที่จะโทรเรียกรถพยาบาลให้กับคุณ กล่องโลหะพร้อมคอมพิวเตอร์ภายในผลิตโดยบริษัทออนสตาร์จะถูกติดตั้งไว้กับโครงรถ
นี่คือ อุปกรณ์ของ OnStar นะครับ มันมีเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราพัฒนาขึ้นมา ถูกเก็บไว้อย่างดีในกล่องเล็กๆใบนี้
เมื่อมิเตอร์วัดอัตราเร่งความเร็วพบการชนกัน ข้อมูลจะถูกส่งไปยังคอมพิวเตอร์ในตัวรถ และคอมพิวเตอร์จะใช้โมเด็มโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งติดตั้งอยู่ภายในกดโทรศัพท์ฉุกเฉินไปยัง1 ใน 3 ของศูนย์รับแจ้งเหตุของออนสตาร์ในอเมริกาเหนือ ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากการชนต้นไม้ในไวโอมิงคุณจะเริ่มได้ยินเสียงนี้
หน่วยฉุกเฉินออนสตาร์ฉันวาลารีค่ะ
รถฉันตกจากถนนพุ่งเข้าชนต้นไม้
โอเคมีผู้บาดเจ็บในรถคุณหรือเปล่าคะ
เพื่อนใหม่ของคุณบาร์รี่จะถามคำถามหลายข้อที่ค่อนข้างส่วนตัวกับคุณเกี่ยวกับสุขภาพและภาวะทางจิตใจของคุณเพื่อประเมินความเสียหาย
หัวฉันถูกกระแทกหัวไหล่ของฉันและขาของฉันเจ็บ
ทำใจให้สบายค่ะทุกอย่างจะเรียบร้อย ฉันจะติดต่อหน่วยฉุกเฉินให้คุณโดยเร็วที่สุด
แต่ถ้าหากคุณถูกกระทบกระทั่งอย่างรุนแรงในการชนคุณไม่สามารถหยุดรถบนถนนได้และยังไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน ดังนั้นการบอกทิศทางกับหน่วยฉุกเฉินคงเป็นไปไม่ได้ โชคดีที่เจ้ากล่องเล็กๆนั่นรู้ทั้งหมด มันใช้เทคโนโลยี GPS ผ่านดาวเทียมเพื่อคำนวณที่ตั้งที่ชัดเจนของคุณ ละเอียดถึงฝั่งของถนนที่คุณอยู่ จากนั้นจึงแจ้งวอลลี่ว่าหน่วยฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดเป็นหน่วยไหน จากนั้นเธอจะบอกพวกเขาว่าคุณอยู่ในจุดใด แม้ว่าในขณะที่วอลลี่ทำการซักประวัติทางการแพทย์ของเธอ โทรศัพท์ถูกแจ้งออกไปแล้วเพื่อมั่นใจได้ว่าหน่วยฉุกเฉินจะไปถึงได้โดยไม่ล่าช้า นาฬิกายังคงเดินต่อไปและชีวิตของคุณอยู่บนเส้นด้าย สำหรับหน่วยแพทย์ความเร็วคือทุกสิ่งทุกอย่าง
มันสำคัญมากที่ต้องนำผู้ประสบเหตุไปส่งโรงพยาบาลภายใน1 ชั่วโมง ชั่วโมงทองนั้นสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างความเป็นและความตายสำหรับบางคนได้
คอมพิวเตอร์ในรถยนต์ถ่ายทอดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการชนไปยังหน่วยแพทย์และนักดับเพลิงระหว่างพวกเขากำลังเดินทางมายังจุดเกิดเหตุทำให้พวกเขามีเวลาเตรียมตัวในการรักษาตามความจำเป็น ระบบตอบสนองการชนอัตโนมัติได้ช่วยเหลือในการชนมากกว่า 100,000 ครั้งและช่วยชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน เราพูดได้แต่เพียงว่าขอบคุณวาลารี